สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง YouTube ช่องที่ทำการชาวนานะครับ วันนี้ผมชาวนาเนี่ย อยู่ที่สวนปาล์มนะครับ จะพามาดูสวนปาล์มที่ว่า ทำยังไง ผมทำยังไง จึงจะประหยัด หมายถึงว่าประหยัดปุ๋ยประหยัดอะไรเนี่ยครับ เราทำยังไงคือ อย่างปี 62 63เนี่ยผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ผมมาใส่ปี 64ปาล์มผม 13 ไร่ ผมใส่2ครั้งครั้งละ4กระสอบครับ ใส่นิดเดียว แค่เป็นผงชูรส ส่วนปีนี้ปี 65ยังไม่ได้ใส่เลยครับ แต่ปาล์มผมก็ออกดกมาก มันมีเทคนิคบางอย่างที่บางครั้งความคิดคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่มีสวนปาล์มแล้วก็ทำได้ดีกว่าผมก็ คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ แต่ว่าอย่างผมนี่คือ จะให้ท่านผู้ชมช่อง YouTube ช่องนี้ได้ดูหรือว่าได้ทำ คือได้ดูได้ความรู้เกี่ยวกับว่าผมทำยังไง การปฏิบัติของผมที่ว่าผมประหยัดเนี่ยผมประหยัดยังไง ประหยัดปุ๋ยนะครับ คือปาล์มมันเป็นพืชที่จริงๆก็กินปุ๋ยเยอะอยู่นะครับ คราวนี้ ผมทำยังไงครับ ผมจะชี้ให้ดู อันนี้คือ นะครับ นี่คือต้นปาล์มของผม นะครับ นี่คือต้นปาล์ม นะครับ มันจะเป็นแถว อันนี้คือต้นปาล์มนะครับ แล้วก็ระหว่างแถวต้นปาล์มผมเนี่ย ไปหาต้นโน้น ผมจะทำร่องเป็นคันนาเหมือนคันนา จริงๆแล้วมันมีความหมายเพราะว่า คันนาตรงนี้ ผมดันดินจากข้างๆนี่แหละครับดันดินขึ้นมาใส่เอารถแทรกเตอร์ดันขึ้นมา เพราะว่าเวลาเราตัดปาล์ม เราจะทิ้งกิ่งทิ้งก้านไว้ตรงนี้ครับ ส่วนข้างๆนี่จะเป็นหญ้าส่วนข้างๆร่องปาล์มเนี่ยมันจะเป็นหญ้า นะครับ มันจะมีหญ้าเมื่อหญ้าเยอะ เราก็จะเอารถแทรกเตอร์มาดันดินขึ้นมาครับดันดินขึ้นมาดันขึ้นมาเป็นคันนาอย่างเงี้ย แล้วก็มากลบเอา ก้านเอาใบของปาล์มตรงที่เรา ทิ้งไว้นี่แหละ นะครับ หลังจากนั้นคือใบปาล์มเราต้องเข้าความเข้าใจมันเน่ามันเปื่อยช้ามากเมื่อเราได้ดินมากลบตรงนี้คือปุ๋ยอินทรีย์อย่างดี ผมจะเขี่ยดูแล้วรากปาล์มเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างในดินนะฮะเยอะเลย ผมเคยมาขุดมาอะไรดู แล้วบางคนก็ มีความเห็นมีอะไรที่แย้งผมมา ครับว่าการที่เราดันดินนะดันดินลักษณะเนี้ยมันจะเป็นการทำลายรากปาล์มจริงครับ <laughs> 100% เลย รากปาล์มเราก็จะโดนตัดไปด้วยเนี่ย ครับ แต่ว่า มันจะงอกใหม่และไอ้รากปาล์มที่มันงอกใหม่เนี่ย ครับ มันจะดีมันจะสามารถดูดซับอาหารหรือว่าเป็น ท่ออาหารอย่างดีเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวเนี้ย ขนาดปาล์มไม่มีปุ๋ยนะครับ ปาล์มไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็คือเขาได้ปุ๋ยอินทรีย์จากกิ่งจากก้านเขาเนี่ยแล้วก็หญ้าที่มันเน่าเปื่อย นะครับ แล้วทีนี้เราดันดินขึ้นมา เห็นไหมครับ ต้นปาล์มของผมเนี่ย เห็นไหมครับ จะเห็นว่าลูกดก ทลายหนึ่งทลายหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะครับ คือหมายความว่าอย่างน้อยๆก็25-30 กิโลขึ้นนะครับ หนักมากทุกวันนี้ปาล์มโลละ12 บาท ทลายหนึ่ง25 กิโลเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ลองคูณเอา200 300 200 กว่าบาทนะครับ นี่คือปาล์มที่มันสุกนะฮะปาล์มเห็นไหมครับ คือมันจะสุก แล้วก็ทลายใหญ่มากอันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า25 กิโลนะครับ ส่วนดินตรงเนี้ย ผมก็จะดัน การดันนี่มันจะทำให้เกิดร่องเมื่อร่องแล้วน้ำจะมา เมื่อฝนตกน้ำมานะครับ เมื่อน้ำมา เขาจะไม่ได้มาแต่น้ำอย่างเดียวเขาจะพัดเอาดินทรายเอาตะกอนเอาใบไม้ใบอะไรมาตรงนี้ก็จะเกิดความชุ่มชื้นตรงที่เราดันขึ้นนะมันจะเป็นแอ่งหน่อยหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นแอ่งหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ดูต้นปาล์มของผมครับทั้งสวน เมื่อมันเป็นแอ่งหน่อยหนึ่งน้ำก็จะขังซึ่งอาจจะขังไม่นานก็แล้วแต่แต่ก็ขังแหละ แล้วมันก็จะค่อยๆแห้ง เมื่อแห้งแล้วก็มีตะกอนของผิวหน้าดินที่ชะล้างมาจากทางอื่นจากทิศอื่นที่ว่ามันไหลลงมาตรงนี้ นะครับ ก็เป็นปุ๋ย ให้ปาล์มของเรานี่แหละก็ จะงอกงามขึ้นงามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้ว ปุ๋ยเนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็น นะครับแต่ว่า ปีนี้ผมยังไม่ได้ใส่แล้วก็คิดว่าจะใส่เท่าๆกับปีที่แล้ว13ไร่ใช้8กระสอบ ใส่2ครั้งครั้งละ4กระสอบคือใช้บางๆ ที่เหลือก็ให้เขากินพืชอินทรีย์อย่างเงี้ยนะครับ กิน ซากพืชซากสัตว์คือมันเน่าเปื่อยแล้วจุลินทรีย์มาย่อยสลายละ นะครับ จุลินทรีย์มันย่อยสลายละเขาก็จะกินได้ไม่งั้นถ้าบางคนก็ทิ้งกิ่งปาล์มกิ่งอะไรว่าบางคนก็เผาซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่าคือต้องการสะอาด ต้องการสะอาดแล้วเราก็ทำยังไงล่ะก็ต้องเผาครับ เมื่อเผาแล้วก็จุลินทรีย์ส่วนหนึ่งก็ถูก คือตายไปถูกเผาไหม้ไปกว่าจะฟื้นตัวกว่าจะมาย่อยสลายกิ่งปาล์มย่อยสลายหญ้าได้ ก็ใช้เวลานาน นะครับ คือตอนนี้ต้นนี้ผมยังไม่แต่งกิ่งเท่าไหร่แต่ว่าทลายเขาจะเต็มเลยนะครับทลายเขาเต็มหมด นะครับอยู่ในซอกของต้นปาล์ม นะครับ ก็ อันนี้ก็สามารถที่ว่าให้รายได้ เป็นรายเดือนให้ผมอย่างดีเลยคือตรงเนี้ย คือผมจะดันตั้งเจตนาจะดันให้เป็นแอ่งนะครับแล้วเราจะเห็นรากปาล์มที่ว่าเป็นขุยเป็นตายอยู่มั่งก็มี แต่เขาจะงอกมาใหม่ครับไม่ต้องห่วงเรื่องรากเขา เขาจะงอกมาใหม่ ไอ้ตรงนี้ก็คือดำๆเนี่ยก็คือน้ำเพิ่งจะแห้งไปทั้งฝนหลังจากฝนงวดที่แล้วครับก็จะมีดำๆนี่คือตะกอนดินที่มาจาก ทิศที่มันสูงกว่าที่น้ำไหลพัดมาผมก็จะทำดินให้เป็นแอ่งเป็นแอ่ง น้ำก็มาขังมั่งไหลหนีไปมั่งนะครับ ตามธรรมชาติของน้ำไหลลงที่ต่ำนะครับ นี่ก็คือสวนปาล์มนี่คือที่ต้นปาล์มของผมนะครับ ก็จะออกลูกดกนะครับ ซึ่งปาล์มเนี่ยผมขายเดือนละ2ครั้งครับ ขายเดือนละ2ครั้ง ปลายเดือน กลางเดือน ปลายเดือนเชื่อมกันกับต้นเดือนนั่นแหละครับ ก็คือเราก็ขายกันอยู่อย่างนั้นแหละ ทีนี้ก็พอได้ใช้ได้ซื้อกับข้าวใช้จ่ายค่ารถค่าน้ำมันรถ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ ก็ เป็นอะไรที่ผมให้ความรู้สึกว่าปาล์มน้ำมันนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ปี2ปีมาเนี้ยราคาไปได้ดีมากไปได้สวยมากนะครับ เพราะว่า ราคาเราสังเกต ไม่ต้องมาสังเกตราคาปาล์มครับ ให้เราสังเกตน้ำมันพืช ตามห้างสรรพสินค้านะครับ ว่ามันแพงขนาดไหน นะครับ อย่างนั้นแหละ ถ้าน้ำมันพืชแพงเมื่อไหร่ราคาปาล์มก็แพง นี้เท่าที่ผมปลูกมาหลายปีนะครับก็คือตรงนี้ มันจะเป็นผิวดินที่ว่า ตกตะกอนนะครับซากพืชซากอะไรต่างๆเขาจะมานะครับ มาแล้วก็ มาตกตะกอนก็คือเป็นปุ๋ยทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวไอ้คันคูที่เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวรากเขาก็จะขึ้น ครับ รากเขาจะเต็มตามคันคูนี่เลยเพราะว่าเขาจะไปกินอาหารคือมันมีแรงโน้มถ่วงมีแรงดึงดูดในการหาอาหารของเขาอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้น เพื่อน ท่านผู้ชมช่อง YouTube ช่องที่ทำการชาวนาถ้าใครท่านได้มีโอกาสเข้ามาดูนะครับแล้วก็เป็นชาวไร่ชาวนาคิดว่า ปาล์มก็คือทางเลือกทางหนึ่งถ้าคิดอยากจะปลูก นะครับก็ผมว่า ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ไปได้ดีอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ปลูกแล้วดูแลรักษาดีๆบำรุงดีๆ นะครับ เราจะ มีเงินเป็นเดือนเลยมีรายได้เป็นรายเดือนเลยทุกเดือนเลยนะครับ ไม่ว่าจะ หน้าแล้งหน้าฝนคือมันได้ทั้งปีไอ้สวนปาล์มผมเนี่ยผมขายตลอดปี ขายทุกเดือน นะครับ มีปาล์มมีอะไรให้เราขายตลอดมันจะไล่รุ่นกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ชนิดว่า ปีหนึ่ง12 เดือนเนี่ยเรามีรายได้ ทั้ง12 เดือนนะครับก็ นี่คือสวนปาล์มของผม ที่ผมคิดหาคือผมก็คิดนานคิดไม่ออก แรกๆว่าทำยังไงจะได้รายได้รายเดือนให้โจทย์ตัวเองว่ารายได้รายวันรายเดือนรายปี สุดท้าย ผมก็มาลงที่ปาล์มน้ำมันนี่แหละ แล้วก็ผมก็ไม่ผิดหวัง นะครับ คือดู เอาครับข้างบน เขาจะมี ทลายเต็มเลยถึงจะผมไม่ได้แต่งกิ่งแต่งก้านเท่าไหร่ก็ตาม แต่ทลายเขาอยู่ข้างในนั่นแหละอาจจะบังมั่งท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ดูแล้วว่าปาล์มทุกแถวทุกต้น ที่ในสวนปาล์มผมเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันปีคันนา อันนี้มันมีความหมายครับ ข้างในคือ ก้านปาล์มที่ผม ดันดินจาก ข้างๆเนี่ยมาถมไว้ แล้วเขาก็ย่อยสลาย นะครับ ย่อยสลายก็ไม่มีอะไรก็กลายเป็นปุ๋ย ให้ต้นเขานั่นแหละ ครับ ฉะนั้น หลายๆคน อาจคิดไม่ถึงในมุมนี้นะครับ คือผมเนี่ยก่อนที่ผมจะทำเนี่ย มันผ่านการทดลอง ทำคือในอีกมุมหนึ่งของสวนปาล์มของผมผมทำ ถึงขั้นว่าระหว่างต้นปาล์มเนี่ย ระหว่างแถวเนี่ย ผมทำเป็นสระน้ำเลย ดันจนไม่เห็นรากเลยคือ มันลึกเกินไปชนิดว่ารากลงไม่ถึงละรากปาล์มของผมเนี่ยโดนทำลายหมด รถไถผมดันออกหมด แต่ว่าหลังจากนั้นหน้าฝนมาน้ำเต็มเป็นสระเป็นอะไรมีความชุ่มชื้น มีดินตะกอน ปาล์มตรงนั้นจะงามมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันตอนนี้มันไกลหน่อย คือในผืนที่เนี่ยมัน13ไร่ เฉพาะสวนปาล์มผมเนี่ย มัน13ไร่ผมก็ไม่ได้เดินลงไป นะครับ ไม่ได้เดินลงไปให้ดู ให้ท่านผู้ชมช่อง YouTube เนี่ยได้ดู นะครับ ผมไม่ได้เดินลงไป แต่ว่าเราจะเห็นปาล์มเนี่ยเขียวงามมากเลย งั้นแสดงว่า รากปาล์มที่เราโดนรถไถรถแทรกเตอร์เราดันไปเนี่ย มันจะ เสียหายมันจะขาดจะอะไรก็ตามแล้ว แต่มันงอกใหม่ครับ พอมันงอกใหม่แล้วมันก็มาหากินใต้ผืนดินที่เป็นสระน้ำเรานั่นแหละที่ผมดัน นะครับ ใต้ตรงนั้นแหละ พอมันได้กิน น้ำกินความชื้นเยอะๆปุ๋ยเยอะๆที่มันมาตกตะกอน นะครับ สุดท้าย ปาล์มก็ได้อาหารก็ได้ความเจริญงอกงาม แล้วก็ออกทลายให้เราอย่างเงี้ยนะครับทลายให้เราได้ขาย นะครับ ก็พอได้ตังค์ใช้ ถึงจะไม่ร่ำไม่รวยก็ดีกว่า เพราะว่าปาล์ม13ไร่นะครับ ผมเนี่ยตัดคนเดียวบางช่วงจะใช้เวลา2วัน บางช่วงก็หาคนมาช่วยคนหนึ่งก็ใช้เวลาวันเดียว คือวันเดียวเนี่ย ตัด2คน แล้วก็เอาไปขายจนเสร็จเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เวลานาน ฉะนั้นเมื่อเรามีสวนปาล์มเนี่ย คนที่มีสวนปาล์มเนี่ย มันเหนื่อยเวลาตัดก็จริงนะครับ เหนื่อยแหละเวลาทำงานคือทำอย่างอื่นก็เหนื่อย คือยังไงก็เหนื่อยอยู่แล้วครับทำงาน แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็พอได้เงินแล้วก็ชื่นใจนะครับ <laughs> ชื่นใจ มีความสุข เพราะว่าเรามีอะไรต้องใช้ต้องจ่ายแล้วก็มีค่าใช้จ่ายละ มีเงินมีตังค์ซื้อ กับข้าว ซื้อน้ำมันรถ หรือว่าอะไรจิตปาถะที่เราต้องใช้ต้องจ่ายในชีวิตประจำวันเรานะครับ ก็ รายได้เดือนหนึ่งเดือนละ2 ครั้งเนี่ย ผมก็มองว่าเป็นรายได้ที่ไม่เลวเลยครับ เป็นรายได้ที่ดีอยู่พอสมควร สำหรับชาวไร่ชาวนาเกษตรกรอย่างผม นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีปาล์มเนี่ย ผมก็ยังคิดไม่ออกว่า พืชชนิดไหน ที่ดูแลง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วให้ผลผลิตเราตลอดทั้งปีเนี่ยทุกเดือนเลยเนี่ยเหมือนปาล์มน้ำมัน ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ในความคิดของผมมัน ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำอะไร นอกจากปาล์มแล้วผมไม่มีอะไรนะครับ ผมยังมีมะพร้าวครับ ผมปลูกมะพร้าว มะพร้าวก็เหมือนกันครับ มีพ่อค้ามาวิ่งมาสอยมา เอาทุกวัน วิ่งมาหาซื้อมะพร้าวนะครับ เขาขึ้นเอาเองเขาสอยเอาเอง ทุกวัน สำคัญว่าเรามีมะพร้าวขายไหมก็ขายเดือนละ2 ครั้งเหมือนกันนะครับ ถ้าใคร มีสวนมะพร้าว อันนั้นก็ประมาณว่า ถ้าเราเรียกกันพื้นๆพูดกันเล่นๆนะครับ จะเรียกว่าเสือนอนกินก็ไม่ผิด นะครับ เพราะว่า อย่างปาล์มเนี่ยเรายังต้องออกแรงมั่ง ออกแรงตัดออกแรงยกขึ้นรถไปขาย แต่มะพร้าวเนี่ย แค่ไปนับดูว่าเขามาขึ้นเอาพ่อค้าจะมาซื้อ เขาได้กี่ลูกลูกละ10 บาทนะครับ ขายส่งที่สวนนะ ลูกละ10 บาท มันก็เป็นรายได้ที่ดีแต่พอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้มะพร้าวผมก็เริ่มออกลูกแล้ว ครับ เริ่มออกลูกแล้ว ก็ ถึงจะยังไม่ดกยังไม่เยอะ แต่ผมก็มีมะพร้าวมีสวนมะพร้าว ถึงจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมก็มีนะครับ ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่ง แต่ว่า ไอ้ตรงนี้ใครจะปลูกเนี่ย มันก็ปลูกก็ดี แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงว่าเรามีอะไรหมายถึงที่ทางอย่างอื่นไหม เพราะว่ากว่าที่จะปลูกมะพร้าวได้ มันก็ใช้เวลานะครับ กว่าเขาจะโต นะครับ กว่าเขาจะโตกว่าจะให้ผลผลิต เราต้องมีรายได้อย่างอื่นรอเสริมเราก่อน เนี่ยคือที่นอนผมนอนตรงนี้คือที่ทำการชาวนาผมอยู่ตรงนี้แหละครับ นอนอยู่ตรงนี้ นอนอยู่ตรงนี้ ครับ นอนอยู่ตรงนี้แหละบรรยากาศดี ไม่ต้องล้อม ฝาไม่ต้องล้อมอะไร นะครับ นี่คือต้นปาล์ม ครับ ก็ อยู่กันอย่าง ชาวไร่ชาวนาลูกทุ่งครับ อยู่ไปอย่างนี้แหละ เอาความสุข ที่ใจ ไม่ใช่เอาความสุขที่ว่าเราได้ไปนั่ง กินอาหารนั่งภัตตาคารไปเที่ยวนู่นท่านนี่ก็มันก็มีมั่งแหละครับ ก็ไปเที่ยวเหมือนกันนั่นแหละ บางครั้งก็มีนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือปาล์มน้ำมันที่ แทบจะไม่ได้เจอปุ๋ยเลย นะครับ <coughs> เขาก็ออกลูกให้เราดี ออกลูกให้เราดีนะครับ สาเหตุที่ว่าออกลูกดีเนี่ย คือก่อนที่ผมจะทำเนี่ย ผมทำมา3 ปีกว่าแล้ว เขาออกลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย จนพอมาทำอย่างเงี้ย ก่อนที่จะทำอย่างเงี้ยผมลองไป2-3ต้นก่อนนะครับ คือผมไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำทั้งหมดทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วผมเห็นว่ามันได้ผลดีมาก มันประหยัด ปาล์มผมงามทลายใหญ่ หลังจากนั้นผมทำทั้งแปลงเลย13 ไร่ ครับทำซ้อนติดต่อกันมา ทำปี2 ปี3 ปีแล้วเนี่ยนะครับ คือทำติดต่อกันมา ผมก็ถากหน้าดินถากเอาหญ้าไปสุมกันอย่างนั้นแหละครับ ผลสุดท้าย คิดว่าปีหน้าก็คงจะไม่ทำแล้วล่ะ ครับก็สูงพอสมควรละ หลังจากนั้นก็ คงจะต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอะไรไปครับ คือเคมีนี่ไม่ต้องก็ได้ในมุมของผมคืออันนี้พูดถึงว่าสวนปาล์มของผมนะครับ ถ้ามีอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยจะโอเคมาก กับปาล์มน้ำมันขี้ไก่ที่เป็นขี้ไก่ ผสมแกลบขี้ไก่จากฟาร์มนะครับ เขาจะโอเคมาก คือถ้าได้ต้นละกระสอบกระสอบหนึ่งก็22 บาท25 บาท เราก็ไปเอามา คือเขาจะโอเคมาก นะครับ ถ้าเรามีได้ขนาดนั้นปีนั้นเราไม่ต้องใส่เลย ลงทุนไปประมาณสักไม่ถึง10,000 บาท เราได้ปุ๋ย ต้นละกระสอบเลย ให้ต้นปาล์มเราเนี่ย ผมเคยใส่ก่อนหน้าโน้นก่อนจะทำเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับ ผมเคยใส่ คือปาล์มเขาจะดกมาก ปุ๋ยอินทรีย์ ขี้ไก่ฟาร์มนะครับขี้ไก่ฟาร์มเรามาใส่เลย อันนี้ ก็พา ท่านผู้ชมช่องที่ทำการชาวนาชมก็เดินอาจจะไม่ไกลเท่าไหร่หรือว่า ผมเดินเร็วหรือว่าอะไรมันลายตามอะไรมั่งก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือ โทรศัพท์มันก็ option มันไม่ดีเท่าไหร่ไม่ใช่ของแพง นะครับ แต่ก็อยากถ่ายทอดให้ เป็นวิทยาทานให้ ท่านที่เข้ามาชมตรงนี้ได้เกิดความ รู้เกิดไอเดีย สามารถที่ว่าจะเอาตามหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงก็เอาไปประยุกต์ได้ไม่เห็นด้วยทั้งหมดก็ไม่ต้องเอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น อีกมุมหนึ่งของเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาอย่างผมอีก มุมหนึ่งนะครับ ที่สามารถว่า ปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกัน แล้วทำให้เราพอมี รายจ่ายไม่ขาดไม่เขินทำให้เรามีความพออยู่พอกินพอเพียง ตามอัตภาพ นะครับ ครับผมก็ วันนี้ ครับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปขนาดนี้ประมาณนี้แล้วครับ คือเดี๋ยวต่อไปคลิปใหม่ผมจะ มาลงเกี่ยวกับปาล์มให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ทำยังไง จะได้ อะไรเพิ่มเติมมาจากสวนปาล์มเนี่ยคือระยะปาล์มเนี่ยมัน9คูณ9ใช่ไหมครับระหว่างร่องปาล์มเนี่ยเราทำอะไร ครับ ผมจะเอาคลิปตรงนั้นมาดูให้ท่านผู้ชมดู คืออยู่อีกมุมหนึ่งของสวนปาล์มผมนะครับ ว่าผมทำเป็นสระเป็นบ่อแล้วเขาทำยังไง แล้วผมได้อะไรจากตรงนั้น นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ